โครงการพัฒนาเครื่องบินโดยสารความเร็วเหนือเสียง ที่ล็อกฮีดมาร์ตินร่วมกับ NASA กำลังอยู่ในขั้นตอนเตรียมการทดสอบการบินครั้งแรกภายในสิ้นปีนี้ ตามแผนที่กำหนดไว้ โครงการนี้มีเครื่องบินทดสอบชื่อว่า X-59 ที่มีเป้าหมายในการพัฒนาคือ ต้องการลดระยะเวลาการเดินทางให้แก่ผู้โดยสารเชิงพาณิชย์ลงครึ่งหนึ่งจากเวลาที่ใช้ในปัจจุบัน ปัญหาของการพัฒนาที่มีความท้าทายมากคือ เครื่องบินที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียง จะเกิดเสียงที่เรียกว่า Sonic Boom ซึ่งทางผู้พัฒนาต้องการลดให้เกิดเสียงดังเพียงแค่ 75 เดซิเบลเท่านั้น ทำให้อาจได้ยินเพียงเสียงทุ้มเบาๆเท่านั้น ที่จำเป็นต้องลดเสียง Sonic Boom ลง ก็เพราะว่าจะต้องผ่านการรับรองจากการขนส่งความเร็วเหนือเสียง เพื่อที่จะสามารถนำมาให้บริการเชิงพาณิชย์ได้ในอนาคตหลังเสร็จสิ้นขั้นตอนการพัฒนา เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ได้มีการทดสอบการทำงานของเครื่องยนต์ X-59 ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนทำการบินครั้งแรก X-59 จะใช้เครื่องยนต์ F414 GE 100 จำนวน 1 เครื่อง ทำความเร็ว 1.4 มัค น้ำหนักบรรทุก 600 ปอนด์ มีการนำ Landing Gear ของ F-16 Block 25 มาติดตั้งใน X-59 ด้วย หลังจากทำการทดสอบการบินครั้งแรกสำเร็จแล้ว ก็จะเข้าสู่การทดสอบเสียง ด้วยการบินผ่านพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น หรือบินผ่านเมืองนั่นเองครับ หากโครงการนี้สำเร็จเสร็จสิ้น เราๆท่านๆ คงมีโอกาสได้ไปนั่งเก็บบรรยากาศและความรู้สึกเปรียบเสมือนได้นั่งเครื่องบินขับไล่ก็ดีนะครับ